ทุกเสียงลือ ทุกเงามืด ทุกความรู้สึกที่ทำให้ขนลุก เราไม่ได้มองมันเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่คือร่องรอยที่จะพาไปสู่ ทฤษฎีหลอนที่คุณไม่เคยรู้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เรื่องผี ทฤษฎีหลอน ผมชื่อบอย เรื่องที่กำลังจะเล่าไม่ใช่เรื่องที่ผมอยากจำ แต่คุณต้องฟัง เพราะมันอาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้ โดยเฉพาะคนที่มีลูกเล็กๆแบบผม หลายคนเคยได้ยินผีแม่ซื้อในรูปแบบความเชื่อ คนแก่จะพูดว่าเด็กทุกคนจะมีแม่ซื้อคอยคุ้ม แต่ในความเป็นจริง ไม่มีใครรู้ว่าที่ตามมามันคือแม่ซื้อจริงๆ หรือมันคืออย่างอื่น ผมเริ่มสงสัยตั้งแต่วันที่ลูกผมเกิดได้ไม่ถึงเดือน บ้านผมเป็นทาวน์โฮมสองชั้น อยู่ชานเมืองกรุงเทพ ซื้อมาใหม่หมด ไม่ใช่บ้านมือสอง ไม่มีประวัติอะไรเลย ตอนนั้นผมกับเมียเพิ่งมีลูกชายคนแรก ชื่อน้องปัน อายุแค่สิบแปดวัน ตั้งแต่มีลูก ทุกคืนผมต้องตื่นมาช่วยเมีย เพราะเด็กเล็กมักนอนยาก ร้องกลางดึกเป็นปกติ แต่คืนนั้นต่างออกไป ตั้งแต่สี่ทุ่มกว่าๆ ปันเริ่มเหมือนมองไปทางผนังฝั่งปลายเตียง ผมเห็นลูกทำตาโตจ้องอยู่แบบนั้นหลายวินาที เด็กไม่พูด แต่สายตาเขาเหมือนกำลังมองอะไรบางอย่าง ผมเห็นแล้วก็ขนลุก ในห้องไม่มีอะไร ไม่มีรูปปั้น ไม่มีของแขวนบนผนัง แต่เด็กกลับเหมือนมองคน เมียผมยังถามว่า ลูกมองอะไรอ่ะ ทำไมตาโตแบบนั้น ผมก็ได้แต่พูดไปแบบขำๆ กลัวเมียจะกลัว คงมองไฟหรือมองเงาอะไรแหละ แต่ในใจนี่โคตรไม่สบายใจ ตอนประมาณเที่ยงคืน ผมลุกมาเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูก ด้วยความง่วง ผมจำได้ว่าผมวางลูกไว้กลางเตียง ผมเดินไปหยิบทิชชู่ที่โต๊ะข้างเตียง กลับมาไม่ถึงสิบวินาที ปันกลับไม่ได้อยู่ตรงกลางเตียงตำแหน่งเดิม แต่ขยับมาชิดขอบ เหมือนมีคนจับเข้ามาใกล้ผม หรือดึงออกมาจากต้นทาง ผมถึงกับชะงัก เด็กอายุยังไม่ถึงเดือน จะคลานได้ยังไง ผมหันไปมองเมีย เมียยังหลับ เงียบทั้งห้อง และแล้ว ผมก็ได้ยินเสียงกล่อมเด็ก แบบฮัมในคอ เสียงนี้ไม่ใช่เสียงเมียผม มันอยู่ตรงมุมห้องทางประตูห้องน้ำ ทั้งที่ตรงนั้นไม่มีใคร ผมนี่ขนทุกเส้นลุกขึ้นมาทันที ผมหันไปดูที่มุมห้องช้าๆ ไม่มีคน ไม่มีเงา ไม่มีอะไร นอกจากประตูห้องน้ำที่ปิดอยู่ ผมเรียกเมียเบาๆ ฟาง ฟาง ตื่นดิฟาง เธอขยับแต่ยังไม่ตื่นดี ผมเลยชั่งใจว่าจะปลุกให้รู้เลยไหม แต่จู่ๆลูกก็ยิ้ม ใช่ครับ ยิ้ม ทั้งที่เมื่อกี้ยังร้องอยู่ ปันยิ้มไปทางประตูห้องน้ำ ผมนี่ความกลัวมันตีขึ้นมาทั้งตัว ผมคว้าลูกอุ้มขึ้นมาทันทีพร้อมตะโกน ฟาง ตื่น ตื่นเลย เมียผมตกใจตื่น ผมอุ้มลูกแน่นจนตัวสั่น เธอถามว่าเกิดอะไรขึ้น ผมเล่าแบบสั้นๆก่อน กลัวเธอตกใจจนช็อก เราเปิดไฟทั้งห้อง นั่งกันแบบนั้นจนตีสาม ทุกอย่างเงียบลง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนผมคิดว่าเป็นไปได้ไหมว่าผมง่วงมากเลยหูแว่ว พอคิดแบบนี้ เมียผมก็หลับก่อน ผมก็จะวางลูกลงข้างๆแล้วหลับบ้าง ตอนที่ผมหันไปมองเตียง ผมเจอเงาผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างเตียงด้านที่เมียผมนอน มันไม่ขยับไม่ทำอะไรเลย นอกจากยืนมองลูกผม และที่ผมจะไม่มีวันลืมคือ ริมฝีปากเธอขยับพูดช้าๆ ลูกแม่ ผมร้อง เฮ้ย ออกมาไม่ถึงวินาที ไฟทั้งห้องดับสนิท เหลือแต่ไฟโถงนอกห้องที่ส่องเข้ามาแค่ลางๆ ผมอุ้มลูกแล้ววิ่งลงบันไดทันที ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ผมไม่เคยวิ่งลงบันไดเร็วขนาดนี้ในชีวิต ผมนั่งกอดลูกอยู่ที่โซฟาข้างล่างทั้งคืน ไม่กล้าขึ้นไปจนเช้า เช้าวันนั้นเมียผมถามว่า เมื่อคืนที่มุมห้องนอนน่ะ เหมือนมีคนยืนอยู่เลย ผมนี่ขาอ่อน เพราะเธอเองก็รู้สึกอะไรบางอย่างเหมือนกัน ตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยว่าทั้งหมดมันเกี่ยวกับอะไร ผมคิดว่ามันคือผีทั่วไป แต่หลังจากวันนั้น อยู่ๆแม่ยายก็มาเยี่ยม พอท่านเห็นหน้าเด็ก ท่านก็ยิ้มและพูดว่า โอ้ ไอเด็กคนนี้มีแม่ซื้อด้วย ผมหันไปมองเมียแบบงงๆ เพราะผมไม่เคยบอกเรื่องเมื่อคืนกับใครเลย แม่ยายพูดต่อเอง เมื่อคืนเห็นกันใช่ไหมล่ะ อย่าไปกลัว เขาแค่มาเลี้ยงลูกเขา ทั้งตัวผมนี่ชาไปเลย คืน ไหน ทำไมท่านถึงรู้ แม่ยายพูดในจังหวะที่เหมือนรู้ ก่อนท้องเคยไปบนอะไรไว้ หรือทำอะไรผิดสัญญาหรือเปล่า เมียผมเงียบ หน้าเปลี่ยนทันที ผมเริ่มรู้แล้วว่า เรื่องมันไม่ใช่เรื่องธรรมดา เมียผมเล่าว่า ก่อนจะท้องได้ไม่นาน เธอเคยไปบนหลวงพ่อที่วัดแห่งหนึ่ง ขอให้ได้ลูก เพราะเราพยายามมานานมาก แต่หลังจากท้องแล้ว ไม่ได้กลับไปแก้บนเลย ฟางบอกว่าเธอฝันหลายครั้ง มีผู้หญิงชุดขาวมานั่งที่ปลายเตียง ลูบท้อง และพูดซ้ำๆว่า เด็กคนนี้เป็นของฉันนะ เดี๋ยวมาเอาคืน แต่เมียคิดว่าเป็นแค่ฝัน จนเมื่อคืน ผมเห็นจริงๆ พอถึงคืนต่อมา ผมกับเมียตั้งใจไม่ปิดไฟห้องนอน ปล่อยไฟนอนทั้งคืน ลูกหลับเหมือนปกติ จนใกล้ตีหนึ่ง ผมกำลังจะงีบ ผมได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงคนเดิมพูดแผ่วๆ ช้าๆ ลูกแม่ ลูก แล้วผมได้ยินเสียงอุ้มเด็กชัดมาก เหมือนมีคนยกขึ้นจากเตียง ผมหันไปอย่างไว ลูกผมไม่ได้อยู่บนเตียงแล้ว ผมนัวใจแทบหยุดเต้น ผมวิ่งไปเปิดประตูทันที ผมเห็น ผู้หญิงชุดขาวยืนอยู่ทางปลายบันได และครั้งนี้ เธอหันมามองผมเต็มตา และพูดชัดๆ ลูกของฉัน ผมตกใจจนแทบล้ม มันหายไปแล้ว ผมรีบลงไปหาลูกทั่วทั้งบ้าน พบปันนอนอยู่บนโซฟาครับ ผมอุ้มลูกแน่นจนตัวสั่นผวาไปทั้งคืน คืนนั้นหลังจากที่เจอผู้หญิงชุดขาวและปันไปนอนอยู่โซฟาด้านล่าง ผมกับฟางแทบจะไม่ได้พูดกันเลย ความกลัวมันฝังอยู่ในสมอง ผมไม่ได้คิดเลยว่า ชีวิตพ่อแม่มือใหม่จะเริ่มต้นด้วยผีแม่ซื้อ บ้านที่ควรปลอดภัยที่สุด กลายเป็นที่ที่ผมไม่อยากขึ้นไปชั้นบนอีก เช้าวันนั้นผมตัดสินใจหยุดงาน ส่วนฟางยังอยู่ในสภาพที่แทบจะตอบคำถามผมไม่ได้ ผมนั่งมองลูกในเปลและคิดวนหัวว่า เรื่องนี้มันคืออะไร แม่ซื้อ ผี หรือวิญญาณของคนเป็นเรื่องเฉยๆ แต่ผมไม่รู้เลยว่ามันเพิ่งเริ่ม บ่ายวันนั้นแม่ยายผมโทรมาเอง ผมไม่ได้โทรไปหา ท่านโทรมาเหมือนตั้งใจจะโทรวันนี้ พอผมหยิบสาย สิ่งแรกที่ท่านพูดคือ เมื่อคืนเขาไปเอาลูกมาใช่ไหม ผมพูดไม่ออก เพราะผมไม่เคยบอกท่านเรื่องนี้เลย ผมพยายามตั้งสติแล้วถามตรงๆ แม่รู้ได้ไงครับ แม่ยายถอนหายใจเหมือนท่านเองก็ไม่อยากเล่า ตอนฟางท้อง เขาไม่ได้บนแค่หลวงพ่อนะ เขาไปบนทางอื่นด้วย ผมมองหน้าฟางในขณะที่เธอเอาแต่นั่งก้มหน้าลูบหัวลูก ผมรู้ว่ามีบางอย่างใหญ่กว่านั้น แม่ยายพูดต่อ ก่อนท้องน้องปัน ฟางเคยแท้งมาแล้วใช่ไหม ผมยิ่งหนาวลึกเข้าไปอีก เพราะเหตุการณ์นั้นคือเรื่องจริง ฟางเคยท้องมาก่อนหน้านี้ ตั้งท้องได้แค่ประมาณสองเดือนก็แท้ง ผมคิดว่ามันคือเหตุการณ์ธรรมชาติทั่วไป แต่แม่ยายพูดต่อ ลูกคนแรกของฟาง เขายังรออยู่ ฟางรีบตะโกนแทรกทันที แม่อย่าพูดแบบนั้น แม่ยายเงียบ ผมนี่ใจสั่นทั้งตัว ลูกคนแรกของฟาง ที่ตายไป มาเอาน้องคนนี้คืน นั้นเมื่อคืนที่ผมเห็น คือผีอะไรกันแน่ เรื่องมันเริ่มซับซ้อนจนผมไม่รู้ว่าอันไหนจริง แม่ยายพูดเสียงสั่น คืนนี้อย่าอุ้มลูกออกไปไหน เฝ้าดีๆล่ะ ตอนประมาณสี่โมงเย็น ฟางเรียกผมมาดูลูก ผมเดินเข้าไปในห้องนอน น้องปันนอนมองเพดานเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ปันยิ้ม พร้อมกับยื่นมือขึ้น เหมือนจะจับอะไรสักอย่างที่อยู่เหนือหน้า ไม่มีอะไรนะ แต่ผมได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบใกล้ๆหู แม่มานะลูก ผมสะดุ้งหันไปทันที ไม่มีใครในห้อง ฟางถามผมด้วยเสียงเบามาก บอย ได้ยินไหม ผมไม่ได้ตอบฟางทันที เพราะผมยังค้างในใจว่ามันเป็นเสียงจริงหรือเสียงในหัว แต่พอผมยืนมองลูก ปันค่อยๆหันหน้ามาทางตู้เสื้อผ้าแล้วหัวเราะ <laughs> แบบเด็กเล่นกับคน ทั้งที่ในห้องไม่มีใครเลย เย็นวันนั้นฟางอาบน้ำ ผมอุ้มลูกรออยู่หน้าห้องน้ำ ฟางเปิดประตูค้างนิดหน่อย เพื่อเด็กจะงอแง ผมมองผ่านกระจกเงาในห้องน้ำ เห็นเพียงฟางยืนอาบน้ำปกติ แต่แปลกตรงที่ เหมือนฟางกำลังคุยกับใครบางคนในห้องน้ำ เหมือนคุยกับผู้หญิงอีกคน เธอพูดเบามาก แต่ผมได้ยินชัด ไม่ อย่ามาเอาลูกฉันไป อย่าเลยนะ เสียงพูดเบาๆ สั่นๆ เหมือนวิงวอน ผมตกใจจนต้องตะโกนถามจากข้างนอก ฟาง พูดกับใคร เธอเงียบ แล้วปิดประตูที่แง้มอยู่ทันที ผมอุ้มลูกยืนค้างอยู่หน้าห้องน้ำ ฟางอาบน้ำเงียบไปสักพัก ก่อนจะเปิดน้ำแรงเหมือนพยายามไม่ให้เสียงอะไรออกมาข้างนอก ผมไม่กล้าเข้าไป ผมเปิดไฟทั้งชั้นบนไม่ปิดสักดวง แม้แต่โถงบันได ผมยกพัดลมตั้งพื้นมาเปิดแทนแอร์ เพราะผมกลัวความเย็น ตอนนั้นประมาณห้าทุ่ม ลูกอยู่บนเตียง นอนตะแคงหันไปทางผนัง ฟางหลับไปก่อน ผมยังนั่งอยู่ปลายเตียงจ้องลูกอยู่แบบนั้น จนจู่ๆลูกสะดุ้งแล้วหันมามองผม เหมือนโดนอะไรดึง ผมลุกขึ้นทันที ปันเงียบไปสิบวินาที แล้วแกก็หัวเราะเบาๆ <laughs> เสียงหัวเราะเบาจนเหมือนเสียงผู้ใหญ่หัวเราะกลั้วออกจากคอ ผมขยับตัวช้าๆไปดูหน้าเด็ก ปันกำลังยิ้ม มองไปใต้เตียง ผมยืนชะโงกช้าๆก้มลงดู ไม่มีอะไร แต่เสียงเหมือนคนคลานออกจากใต้เตียงดังชัดมาก กรุ้งกริ้ง กรุ้งกริ้ง ผมสตันตัวแข็งหมด แล้วเสียงผู้หญิงกระซิบดังที่พื้นใต้เตียง ให้แม่นะ ผมตะโกนทันที ฟาง ตื่น ลูกตีแขนผมแรงมากเหมือนอยากปล่อยตัวเองลง ผมกอดลูกสุดแรง ตะโกนเรียกฟางซ้ำๆ
ฟางลุกขึ้นมาแบบคนสลึมสลือ แล้วร้องลั่น
ไม่ ลูกฉัน ผมหายใจแทบไม่ทัน ผมอุ้มลูกแน่น ฟางอยู่ข้างๆ อยู่ดีๆ ผมเห็น ผู้หญิงชุดขาวตัวสูงมาก ยืนอยู่มุมห้องตรงประตูทางออก เธอยืนจ้องลูกในอ้อมแขนผม แล้วพูดช้าๆ ลูกฉัน ผมถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เธอค่อยๆเดินเข้ามา ทีละก้าว ทีละก้าว ช้าๆ เหมือนควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้ เสียงพื้นบ้านดังเอียดอาดตามแรงก้าวของเธอ ฟางจับแขนผมจนเล็บจิก แต่มือเธอสั่นจนผมรู้ว่าเธอกลัวกว่าผมอีก ผู้หญิงคนนั้นหยุดอยู่ตรงหน้าเรา ห่างไม่ถึงสองเมตร เธอเอามือซีดๆยื่นออกมาจะเอาลูกไปจากผม ผมเริ่มร้องไห้ ฟางก็ร้อง และเราพูดพร้อมกันว่า ไม่ ทันทีที่เราปฏิเสธ เธอหัวเราะ หัวเราะยาว เสียงเหมือนคนเจ็บป่วย กับเสียงร้องไห้ในเวลาเดียวกัน แล้วเธอกระซิบแผ่วๆ งั้นเดี๋ยวแม่มาใหม่นะลูก จากนั้นมันก็หายไป มีแค่ผมกับฟางกอดลูกตัวสั่นอยู่บนเตียง คืนนั้นตั้งแต่ผมเกิดมา ผมไม่เคยเห็นฟางร้องไห้แบบนี้ เธอพูดเสียงสั่นวิงวอนเหมือนขอโทษใครสักคน แม่ขอโทษ ขอโทษจริงๆ หนูไม่ได้ตั้งใจ หนูไม่ได้ตั้งใจ ผมถามว่า ฟางเคยไปทำอะไรไว้กันแน่ ฟางร้องไห้จนแทบพูดไม่ได้ เธอพูดคำเดียว ลูกคนแรกยังไม่ไปไหน เขาอยากกลับมาเกิด ผมถามกลับด้วยความกลัวที่สุดในชีวิต แล้วคนที่มาเอาลูกวันนี้ คือใคร ฟางตอบสั้นๆ มันนั่นแหละ เอาลูกคนแรกของเราไป ผมขนลุกแบบไม่เคยขนลุกมาก่อน จากที่ยายเล่าให้ผมฟังภายหลัง ผมถึงได้รู้ว่าความเชื่อแม่ซื้อ ที่เราคิดว่าบริสุทธิ์ ใจดี และคอยคุ้มเด็ก จริงๆแล้วมันมีอีกด้าน แม่ซื้อไม่ได้เป็นแค่ผีมาดี แม่ซื้อคือวิญญาณผู้หญิงที่ตายทั้งกลม หรือสูญเสียลูกระหว่างตั้งครรภ์ ผีประเภทนี้จะไปยึดเด็กคนใหม่ที่เกิดมา โดยคิดว่าเป็นลูกตัวเอง บางคนคอยคุ้มจริง แต่บางคนต้องการลูกคืน และบางคนไม่ได้เป็นแม่ซื้อ แต่เป็นวิญญาณที่ตายอย่างทรมาน และเข้าใจว่าตัวเองยังมีลูกอยู่ ซึ่งวิญญาณแบบนั้นจะเชื่อว่าลูกใครก็ตามคือลูกตัวเอง และจะมาเอากลับคืนไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม หลังจากคืนนั้น ผมกับฟางแทบไม่ได้คุยอะไรกันเลย เราเหนื่อย กลัว และไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อดี วันนั้นเราเอาลูกลงมาอยู่ชั้นล่างตั้งแต่เช้าตรู่ ไม่กล้าพาลูกขึ้นไปบนห้องนอน ผมพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับแม่ซื้อ แต่ยิ่งอ่าน ผมยิ่งรู้ว่าแม่ซื้อมีหลายแบบ บางคนคุ้มเด็กจริง บางคนไม่ได้มาคุ้ม แต่มาเอาลูกกลับอย่างที่คนโบราณพูดกัน ฟางเองก็นั่งเงียบทั้งวัน จนผมต้องเป็นฝ่ายพูดก่อน เมื่อคืนมันชัดเกินกว่าจะเป็นความฝันแล้วนะฟาง ฟางไม่ตอบ เธอแค่ลูบหัวลูกเหมือนกลัวว่าลูกจะหายไปต่อหน้าต่อตา ตอนประมาณเที่ยง ปันลูกชายผม ตื่นขึ้นมาจากการนอน แล้วอยู่ๆก็ยิ้ม มองขึ้นไปบนเพดาน ทั้งที่ไม่มีอะไรเลย ผมสังเกตและรู้ว่ามันคืออาการที่ทุกครั้งจะเกิดก่อนผู้หญิงคนนั้นโผล่มา ผมจับมือลูกไว้ แล้วพูดในใจเหมือนขอร้องอะไรบางอย่าง อย่ามาเอาลูกผมไป เสียงในบ้านเงียบมาก จนผมได้ยินเสียงลมหายใจของลูก ฟางเอ่ยเสียงเบาๆ มันมาแล้วใช่ไหม ผมไม่ตอบ แต่ผมรู้ ฟางก็รู้ ผมยืนเงี่ยหูฟังอยู่พักใหญ่ มันเงียบมันไม่มีอะไร แต่แล้วอยู่ๆก็มีเสียงเหมือนคนเดินอยู่ชั้นบน แต่บ้านมีแค่เราสามคน พ่อ แม่ ลูก ผมกลืนน้ำลายจนรู้สึกเจ็บคอ เสียงกรอบแกรบเหมือนคนเดินเท้าเปล่าเสียดสีกับพื้นดังชัดมาก ทีละก้าว ทีละก้าว ช้า ค่อยๆ เหมือนคนลากเท้า ฟางจับแขนผมจนเล็บจิก เธอพูดช้าๆ บอย อย่าขึ้นไปนะ ผมอยากตอบว่าผมไม่ขึ้นหรอก แต่เสียงอีกอย่างดังขึ้นมา เสียงผู้หญิงพูดเบาๆ มาอยู่กับแม่ ฟางหันไปมองผมเหมือนต้องการคำยืนยันว่าผมได้ยินเหมือนกัน ผมพยักหน้า ผมเดินช้าๆไปหน้าบันได และนั่นคือครั้งแรกที่ผมเห็นเธอชัดที่สุด ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่บนชั้นสอง มองลงมาที่ผม ผมมองเห็นเธอชัดแม้เป็นกลางวัน ดวงตาเธอเหมือนถูกดึงออกจากเบ้าตา เธอไม่ขยับตัวเลย แค่เอียงคอมองลูกในอ้อมแขนผม ด้วยสายตาเหมือนกำลังอยากได้ของคืน ผมตัวชาไปทั้งตัว ฟางกอดลูกแน่น หันหน้าหนี บอกผมเสียงสั่น บอย เราออกจากบ้านกันเถอะ ผมนั่งมองลูกอยู่นานจนรู้สึกไม่ได้หายใจเองเลยสักครั้ง ลูกนอนเหมือนหลับปกติ ฟางลูบแขนลูกแล้วพูดเบาๆ ตัวเย็นอีกแล้ว ผมอุ้มลูกขึ้นมากอดแน่น หัวใจเต้นรัวจนรู้สึกเหนื่อย ผมหยิบกุญแจรถจะออกไปข้างนอก แต่ทันใดนั้น เสียงประตูห้องครัวปิดเอง เสียงปัง ดังจนทั้งบ้านสั่น ผมกับฟางหันไปพร้อมกัน ผมตะโกนถาม ต้องการอะไร ฟางพูดทั้งน้ำตา เราไม่ได้เจอแม่ซื้อหรอก แต่เจอผีที่คิดว่าลูกเราคือลูกมัน ผมเริ่มคิดตามฟาง นึกย้อนไปถึงคำที่แม่ยายเคยพูด
ในความรู้สึกของเธอ เด็กคนไหนก็คือลูกเธอ โดยเฉพาะเด็กแรกเกิด ฟางพูดทั้งเสียงสั่น ฟางเคยได้ยินคนเล่าถ้าแม่ตายทั้งที่ยังผูกกับลูก ผีจะตามหาเด็กไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอคนที่เข้าใจว่าเป็นลูกของตัวเอง ผมถามช้าๆ ฟางรู้ใช่ไหมว่าเธอเป็นใคร ฟางเงียบไปนานมาก สุดท้ายเธอพูดเบามาก เป็นผีที่ศาลาที่หนูไปบนวันนั้น ผมนิ่งไปเลย ฟางเล่าแบบกล้ากลัว วันนั้นมีศาลาผีตายโหงข้างทาง ฟางไปบนให้มีลูก แต่ไม่ได้บอกว่าขอให้ลูกของฟางเอง ผมช็อกเลยครับ ไม่กล้าบ่นฟาง ว่าทำไมกล้าไปบนในที่แบบนั้น จะโทษเธอก็ไม่ได้ เพราะเราเองก็อยากจะมีลูกมากๆทั้งคู่ ตอนบ่ายสามกว่า ลูกเงียบผิดปกติ จากเด็กที่ร้องตั้งแต่เช้า อยู่ๆเงียบสนิท ผมอุ้มลูกขึ้นมาปันนอนหลับทั้งวัน ไม่ค้องสักแอะ ผมพูดเสียงสั่น ปัน ลูกอยู่กับพ่อนะลูก หลังจากนั้นผมก็ไปขอบูชาพระมาห้อยให้ลูกครับ ตั้งแต่นั้นมา ผมก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆอะไรอีกเลย ทุกวันนี้ก็ยังงงอยู่ ว่าสรุปผีที่เจอเนี่ย มันเป็นผีแม่ซื้อหรือผีอะไร ในความเชื่อโบราณ เรามักจะถูกสอนให้กราบไหว้บอกกล่าวแม่ซื้อ เวลาเด็กตกใจ เวลาลูกเจ็บป่วย หรือเวลาได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กในยามค่ำคืน เพราะผู้ใหญ่เชื่อว่า เด็กไม่ได้อยู่ลำพัง เขามีคนคอยเฝ้าอยู่เสมอ แต่สิ่งหนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึง คือ แม่ซื้อบางตนไม่ใช่ผีที่มาคุ้มครอง บางดวงวิญญาณ เคยเป็นแม่ เคยมีลูก แต่ต้องเสียลูกไป ต้องตายทั้งที่ความเป็นแม่ยังค้างอยู่ ความรักที่ค้างคาอยู่ตรงนั้น มันกลายเป็นแรงดึง ให้เธอเดินตามหาเด็ก ตามหาลูก ไม่ว่าต้องไปเจอใคร บางคนโชคดีได้เจอแม่ซื้อที่ดี แต่บางคนก็เผลอไปรับรู้ หรือไปเรียกใครกลับมาโดยไม่ตั้งใจ แล้วก็กลายเป็นแม่อีกคนหนึ่ง ที่ผูกอยู่กับเด็ก เหมือนลูกนั้นเป็นของเขา แม้จะไม่ใช่เลือดเนื้อเดียวกัน แม้จะไม่ใช่ลูกที่เกิดจากร่างเขาจริงๆ แต่คุณเคยคิดไหมว่า ความรักของแม่ต่อให้เป็นผี มันก็ยังลบคำว่าลูกไม่ได้ออกจากหัวใจ นี่เป็นทั้งหมดของเรื่อง แล้วคุณล่ะครับ เชื่อเรื่องผีแม่ซื้อไหม สำหรับคืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ